สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Nachew Channel นะครับ วันนี้ผมพามาทุกคนมาอยู่ที่ บ่ออิฐครับ ซึ่งผมเคยเรียนอยู่แถวๆนี้ครับเมื่อก่อนเรียนอยู่ที่จะโหนงแล้วก็มีเพื่อนอยู่ที่บ่ออิฐ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่เนี่ยมันจะสวยขนาดนี้ครับ นี่จะมันจะเป็นแหลมอยู่นิดนึงนะครับถ้าถ้ากลางวันนี่จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นแหลมอยู่เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เขาขายของอะไรกันบ้างครับเดินเดินกันไปเลยเดินตามผมมาเลยครับ นี่ขายลูกชิ้นนะครับ
ค่ะ มีลูกชิ้น
โอ้นี่มีกุ้งกุ้งกุ้งอันนี้นี่กุ้งเผานี่โลเท่าไหร่นี่ครับ
ไม่ได้ขายเป็นโลขายเป็นชุดค่ะ
อ๋อขายเป็นชุด
ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
กี่ตัวน้อง
สามตัวค่ะ
สามตัวนี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่ว่าอย่างวันนี้ครับ กุ้งว่าสวยแล้วแม่ค้ายังสวยกว่ากุ้งอีกครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> อันนี้อ๋อข้าวต้มก็มีนะครับ
อาหารทะเลมีครบค่ะ
อาหารทะเลมีอะไรมั่งครับทะเลฮะ
มีเมี่ยงทะเล มีต้มยำทะเลยำทะเลยำค่ะ
มียำทะเลใช่ไหมครับผม
กุ้งเผามีหอยนางรม
ผีทะเลไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
มีกุ้งเผามีหอยนางรมด้วย
อ๋อมีหอยนางรมด้วยนะครับ เออเฮ้ยน่าสนหอยนางรมครับ
ไก่ไข่มีไหมไก่ไข่ ไก่ไข่หน้า
ไก่ไข่นี่อยู่ในทะเลด้วยเหรอครับ <laughs>
ของบนบกก็มีค่ะ
โอเคขอบคุณครับผม ตรงนี้ขายน้ำเมื่อกี้เราซื้อไปแล้วครับน้ำตรงนี้เมื่อกี้ครับ มีน้ำอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
มีเยอะแยะเลยครับ
มีเยอะแยะเลยครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอธิบายครับมีเยอะแยะคือมีครบแน่นอนฮะ
ครับผม
<laughs> เอาสักสักสองสามอย่าง
มีโกโก้ ชาร้อน ชาเย็น กาแฟร้อน กาแฟเย็น แล้วก็ของปั่นก็มีเยอะแยะเลยครับ
ปั่นไม่ปั่นธรรมดานะครับผมปั่นจนมึนหัวเลยครับผม <laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปดูอีกที่นะครับ ลูกค้าที่สั่งเมื่อกี้นะครับสามารถเอามานั่งกินข้างในนี้ได้ครับตรงนี้ก็เขียนว่า ชาวงเวียนหาดบ่ออิฐครับและที่สำคัญมีเปิดเพลงฟังแบบเรื่อยๆอย่างที่ผมได้ไปยืนอยู่เมื่อกี้นะครับเพลงเพราะมากครับ ฉันก็รู้ว่า <laughs> เรามาดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ นี่คือคนที่มานั่งกิน นอกจากรสชาติอาหารอร่อยที่เขาบอกให้ฟังเมื่อกี้ครับ บรรยากาศอย่างฟินเลยครับ เรามาดูฮะ กินอาหารให้อร่อยเนี่ย ต้องกินใต้บรรยากาศที่ดี แล้วรสชาติอาหารยิ่งอร่อย ยิ่งถ้าได้กินกับสาวๆ หรือแฟนใหม่นะครับ ยิ่งอร่อยไปใหญ่เลยครับ จะจะเห็นว่ามีเรืออยู่ด้วยนะครับ ข้างบนนะครับ เรือนี่เขาจอดไว้ เฉยๆครับ <laughs> ไม่ใช่เฉยครับจอดไว้เฉยๆคือเอามาขึ้นคลองเพราะที่เขาขึ้นคลองก็คือ เรือเมื่อมันรั่วเนี่ยเขาก็ต้องเอามาขึ้นคลองเพื่อที่จะทำการปะซ่อมไม่ให้เรือมันรั่วครับ ถ้าเรือรั่วเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับคนรั่วถ้าคนรั่วเนี่ยพูดจะไม่ค่อยรู้ฟังครับ ปัง <laughs> เรือรั่วรู้ฟังใช่ไหมเด้ <laughs> อันนี้มากินอะไรกันจ๊ะ
ชามะนาว
ชามะนาว อันนี้อยู่แถวไหนกันนี่
บ้านตัง
บ้านกลับโอ้อยู่ตั้งไกลนู้ ขี่รถมาหรือมาทางไหนนี่ มาทางเกาะแต้วเหรอ อ๋อ นี่วัยรุ่นทั้งนั้นนี่ครับ นี่วัยรุ่นมาจากบ้านกลับนะครับ ไม่ใช่ว่าใกล้นะฮะ บ้านกลับนี่กี่กิโลได้ครับ ไปจากนู่นใช่ไหม บ้านกลับอยู่แก อยู่แกตอนเมานู่นใช่ไหม อยู่แกจะน้องนู่น
ให้อะไรอ่ะ
ฮะ YouTube YouTube
ชงอะไรจะไปติดตาม
ช่อง Nachew Channel ภาษาอังกฤษ N A C H E W ลองพิมพ์เลยลองพิมพ์เลย
ชงอะไรนะ
Nachew Channel N A
เอาอะไรตกลง เอาชามะนาว
ชามะนาวเพื่อนสั่งเร็วกว่าเดียว
ไปครับ
Nachew Channel N A C H E W นี่นี่ก็คือบรรยากาศนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วคิดว่าอยากจะมานะครับ ผมแนะนำว่ามาช่วงเย็นๆหัวค่ำเนี่ยบรรยากาศจะดีมากครับ ตอนเย็นถ้าเกิดว่ามาได้มาถ่ายรูป เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูนะพอดีเมื่อกี้ผมถ่ายแค่รูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เป็นรูปภาพตอนเย็นๆเนี่ย บรรยากาศสวย วิววิวสวยมากครับ เพราะว่ามันเป็นท้องทะเล แล้วก็สายลม คุณอาจจะไม่เคยเห็นสายลม ผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับ <laughs> โอเคครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรวมของหาดบ่ออิฐตรงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nachew Channel ด้วย Channel ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยครับผม อย่าลืมกดกันนะครับ สวัสดีครับ